ครับเคนน็อคดาวน์ครับอ่า เสร็จใหม่ๆเลยนะครับ หลังนี้บ้านทรงปั้นหยาขนาดหกคูณแปดเมตรนะครับ หลังนี้ ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะครับ หนึ่งระเบียงหนึ่งซุ้มบันไดหนึ่งห้องโถงสองห้องนอนนะครับ มีประตูหลังเผื่อต่อเติมห้องน้ำห้องครัวนะครับ เป็นบ้านยกสูงนะ ไม้เก่าเนื้อแข็งเต็งประดูแดงนะครับ หลังนี้เพิ่งเสร็จเลยนะครับ ว่างพร้อมจัดส่งยังไม่มีเจ้าของนะครับ ลูกค้าท่านใดอยากได้บ้านสวยๆยกสูงสไตล์นี้ก็โทรสอบถามได้นะครับ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สอง สาม สาม ห้า สาม ห้า ครับ เคบ้านน็อคดาวน์กำแพงเพชรนะครับ ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ หลังนี้ พร้อมจัดส่งฟรี ห้าร้อย กิโลและระบบไฟด้วยนะครับนี่ ลูกค้าเทพื้นปูนสี่เหลี่ยมไว้รออย่างเดียวนะครับ หลังนี้ พร้อมจัดส่งเลยเพิ่งเสร็จใหม่ๆนะครับ สีเพิ่งเสร็จเลยสวยๆ เป็นทรงปั้นหยานะครับหกคูณแปดเมตร เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท ส่งฟรี ห้าร้อย กิโลพร้อมระบบไฟนะครับ สวยๆเลยอยาก ได้ก็โทรสอบถามได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สอง สาม สาม ห้า สาม ห้า เคนน็อคดาวน์กำแพงเพชร ไม้เก่าเนื้อแข็งเต็งประดู่แดงนะครับ หลังนี้ ประตูหน้าต่างแตงโมกระเบื้องรอนคู่อ่า มีประตูหลังให้เผื่อต่อเติมห้องน้ำห้องครัวนะครับ ยก ยกสูง โอเคครับ ฝากด้วยครับ เคนน็อคดาวน์ครับ